แนะนำวัดที่คุณอยากไปกับรายการสตาร์สาธุ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดใหญ่นครชุมน์ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีครับ
วัดนี้ก็ยังมีพระอุโบสถหลังเก่านะคะ เป็นสถานวัตถุโบราณที่มีอายุเก่าแก่นับร้อยร้อยปีเลยนะคะ แล้วก็ยังตั้งติดอยู่กับพระอุโบสถหลังใหม่ที่มีภาพวาดฝาผนังที่สวยงามมากเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพร ญาติพี่น้องทุกๆท่าน ซึ่งวันนี้ก็เป็นวัน แห่เทียน เข้าพรรษาของวัดใหญ่นครชุมน์ ซึ่งวัดใหญ่นครชุมน์ก็ได้จัดงานหล่อเทียนเทศกาลเข้าพรรษาทุกๆปี ถ้าตามประวัติแล้ววัดใหญ่นครชุมน์นั้นเป็นวัดเก่าแก่ แห่งหนึ่งในอำเภอบ้านโป่ง ซึ่งปัจจุบันนี้วัดของเราก็ถ้าดูตาม อุโบสถแล้วก็สร้างมาแล้วสองร้อยเจ็ดสิบกว่าปี แล้วก็อุโบสถหลังเก่าก็ชำรุดทรุดโทรมมาก แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ได้บูรณะขึ้นมาใหม่แล้ว ได้รับงบสนับสนุนจาก กรม ราชบุรีมาช่วย บูรณะสนับสนุน แล้วก็โบสถ์หลังใหม่ก็ได้ ก่อสร้างขึ้นมาใหม่แล้ว ส่วนการจัดประเพณีแห่เทียน สิบสอง ราศีนั้นเราก็จัดกันมาทุกปี แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็วัดใหญ่นครชุมนี้ เป็นวัดจุดศูนย์รวมหรือว่าเป็นวัดจุดศูนย์กลาง ของในตำบลนครชุม แล้วก็ตำบลบ้านม่วงตำบลคุ้งพยอมสามตำบล ซึ่งเวลาถึงหน้าเทศกาลเข้าพรรษา พระทุกๆวัดอยู่ในสามตำบลนี้จะต้องมาร่วมทำทำกิจกรรมทุกๆอย่างที่วัดใหญ่เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการเข้าพรรษา แล้วเวลาถึงเวลาออกพรรษา พระทั้งสามตำบลก็ต้องมาร่วมกันที่วัดใหญ่นี้ มาทำสังฆกรรมคือว่าการปวารณาออกพรรษาเช่นกัน เลยวัดใหญ่นครชุมก็จัดงานทุกๆปี งานเช่นงานเข้าพรรษา งานออกพรรษา จัดว่าเป็นงานประจำปีของวัดทุกๆปี เพราะฉะนั้นอาตมาขอเชิญชวน ญาติโยมทุกๆท่าน ที่มีจิตศรัทธาหรืออยากจะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดใหญ่นครชุมนี้ก็มาได้ตลอดเวลา ตอนนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดใหญ่ก็เช่นมาดูอุโบสถอุโบสถหลังใหม่ ที่สร้างสำเร็จแล้ว แล้วก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือบนวิหารที่เรียกว่าหลวงพ่อองค์ดำอยู่บนวิหารหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ เมื่อท่านมาไหว้ขอพรเสร็จแล้ว ท่านก็จะได้มีความเจริญความรุ่งเรือง แล้วท่านก็จะได้มีธรรมะในใจบ้าง ทีนี้ธรรมะในใจของคนเรานั้น ถ้าเราจะพูดถึงธรรมะให้ลึกซึ้ง พวกเราก็อาจจะไม่เข้าใจ ทีนี้เราก็เอาธรรมะง่ายๆที่พวกเราปฏิบัติกันได้ ไม่ว่าเด็กหรือไม่ว่าผู้ใหญ่ก็ปฏิบัติกันได้ ธรรมะง่ายๆที่เราปฏิบัติได้ก็คือศีลห้าโยมมีธรรมะในใจมีศีลห้าข้อนี้แล้ว ใครๆก็มีแต่ความสุขความเจริญเมื่อเราละธรรมะห้าข้อนี้ได้แล้ว ให้พวกเราพยายามละให้พวกเรามีธรรมะห้าข้อนี้ปฏิบัติอยู่ในตัวแล้วพวกเราก็จะมีแต่ความสุข <coughs> ความเจริญความรุ่งเรือง ท้ายนี้ก็อนุโมทนาให้พวกเราทุกๆคนให้มีแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองปรารถนาสิ่งใดประสงค์สิ่งใดให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างทุกๆประการตลอดกาลนานเทอญ